หลุดครับ โอ้โห กัดไม่แม่นอ่ะ จบเลย กัดไม่โดดครับ เอาใหม่ กัดใกล้ๆเองนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อละ กัดไม่โดน อ้าว โดนซะแล้ว เจอเดิมผมเลย ไปดูเขาก่อนครับตัวใหญ่ไหม จังหวะครับ แล้วก็ไปเจอเหยื่อพี่พอดีเมื่อ <laughs> กี้เองฝากร้อยไปเลยโบ๊ะ
พี่เหรอ
ใช่ครับกัดปุ๊บมันก็มาของพี่ต่อแล้วมันก็ซัดของพี่เลย เนี่ยมันมาทางเนี้ย2 โลกว่าๆได้ <laughs> เรียบร้อยครับจังหวะใครจังหวะมันครับ โอ้โห จังหวะไม่ใช่จังหวะเราครับผมไซส์นี้น่าจะแบบ มาหลายๆตัวไม่น่ามาน้อย น่าจะมา 3-4 ตัวเงี้ย ไซส์มันห้าวไง แว้นจัด วะเหยื่ออยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อ นั่นไงวะ
นั่นไงวะ
ว้าว เห็นไหมครับเมื่อกี้ อุ้ย เฮ้ยรอด
แต่แบบมันจะตกปลามันกว่าแถวนี้ใช่ไหมฮะ
มันกว่าแน่นอนครับเพราะว่าเวลาเข้าไปเนาะเขาจะไปจอดตรงกองปะการังเขาอาจจะ mark เบอร์ไว้หมดแล้ว พอเข้าไปทีนี้ที่จอเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างคือวิปากกัด
กัดไหมพี่
กัดครับ
พี่กัดแล้ว
เจ็ดมาแล้วเจ็ด สาเกอ เนี่ยหลุดเลยเนี่ย
หลุดต่อหน้าต่อตาเลยครับพี่
<laughs> โอ้ยปลาสากหลุดไปแล้วครับ กดกล้องแทบไม่ทัน <laughs> กำลังคุยเพลินๆเลย พี่
พี่เผลอพี่
แล้วมันฉลาดด้วยนะคือผมกอมาไม่กัดนะครับผมหยุดกอแล้วผมคุยกับพี่เมื่อกี้ผมไม่ได้กอเลยแล้วมันกัดเลย มันจ้องเหยื่ออยู่ เอาละครับตอนนี้ ผมก็อยู่ที่ ปากน้ำแหลมสิงห์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีปลาสากแต่ว่าตรงนู้น
ลงไปไม่ได้ครับ
คลื่นใหญ่มากนะครับตรงนู้นโอ้โหแตกดอกขาวเลยแต่น้ำขึ้นสีสวยนะครับ เดี๋ยวลองตีเล่นๆแถวๆนี้ได้หมดเลยพี่โบ๊ทเนี่ย ตรงนู้นจะแรงนะครับแต่ตรงนี้เราสามารถตี เหยื่อเล่นได้สบายเลย น้ำสวย จะลองตีจนหมดแสงครับไม่รู้ว่า จะได้ไหมนะครับ เฮ้ยคุณตีไกลยังวะ โอ้เหยื่อโคตรใหญ่ ไอผมนึกว่าปลาขึ้น โหน้ำสวยมาก ขึ้นสวยเลย
นี่มีสีขาวด้วยนะ
ไม่แน่อาจจะเป็น
นี่เอาไปแล้วกล้อง สีแม่งว่ายลงมา
เนี่ยยิบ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 ใช่ไหม
ขาวเลยปลาว่ายครับขาว
โดดป่ะโดดป่ะ นั่นนั่นนั่น เฮ้ย กับ โอ้ยซาก ไอ้สากไอ้สาก
แค่นี้ไหมก่อน
ตัวไม่ใหญ่อะ โอ้ย มาแล้วครับสากครับ
เล็กกว่านั้นอยู่แล้ว
แว้นไปหน่อย <laughs> กัดเอ้ย ร้อย โอ้โห เดี๋ยวลากขึ้นฝั่งแล้วกัน นี่ครับปลาสาก
ดีนะดีตัว
พี่โบ๊ทเห็นน่ะ นี่
โอ้แต่ตัวหนึ่งตัวเนี่ยครับ
โอ้ยพี่โบ๊ทตบปลายคางเลย อ่ะเดี๋ยวดูกันหน่อยครับตัวนี้ นี่ นะครับโอ้ตัวนี้ประมาณสักโลนึงครับ แม่ตบใกล้ๆเลย โอ้ย
โอเค ให้ตัวไม่ใหญ่เนาะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เล็กกว่านั้นเยอะครึ่งเลยเนี่ย
พี่โบ๊ทถ่าย นี่ครับกัดดูโอสี limited นะครับ นี่นิดเดียว โอ เค เฮ้ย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 เกเร
เออเนี่ย
นี่ปลาสากแหลมสิงครับโอ้หัวเย็นๆแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวปล่อยเขากลับไปเล็กไปหน่อย รอดไหมบอสรอดเลยนะ
รอดรอด
ตรงนี้ก็ได้ โอ้ยอย่างนี้รอดอยู่แล้ว ไปนี่ อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะไหวไหม ได้
มาแล้ว
ไปแล้ว นะครับนี่บรรยากาศรอบๆมืดเลยครับเมื่อกี้ แต่กัดเมื่อกี้น่าจะเห็นอยู่นะครับพอมีแสงอยู่
ตอนนั้นเนี่ย
เมื่อกี้กัดพี่โบ๊ทชี้เป้านะพี่บอกมีปลากระบอก สากไล่ตี ทีเดียวตีตรงนั้นเลยนะ <laughs> ตีตรงกลุ่มมันนะครับกัดเลยทีเดียว นี่ครับ โอ้แต่คลื่นค่อนข้างแรงนะครับแต่เมื่อกี้พี่โบ๊ทเห็นปลาพอดี ช่วงหัวน้ำดำนะครับ ก็ถึงจะเล็กไปหน่อยแต่ก็มีผลงานมาฝากนาๆนะครับตรงนี้ โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวสักพักก็ต้องขอตัวกลับบ้านนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ